นี่ยกกะมังเลยค่ะตอนนี้นะคะ โอ้โหหมดแล้วค่ะ ทานพร้อมกันอร่อยนะคะวันนี้อึ๊บอืมเอาข้าวอีกไหม
No.
ไม่เอาแล้วอืม ปลาสลิด อืมตามมา เนื้อปลาเนี่ย กินกับข้าวด้วยผัดมะระนี่ลองสิมา ตักข้าวเปล่าไม่ได้อืม ฉันก็กินวันนี้กินข้าวพร้อมกันค่ะทุกคน ผัดมะระใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นค่ะทุกคน กินข้าวพร้อมยายนะคะวันนี้ ฉันก็หิวข้าวเหมือนกัน เมื่อวานเย็นไม่ได้กิน เมื่อวานกินข้าวมื้อสุดท้ายบ่ายสองอืม ตอนนี้เก้าโมงกว่านะคะ ปลากระดี่ครับ ปลาสร้อยไม่ใช่ปลากระดี่แม่พูดไปเรื่อยเปื่อย ส่วนยายกินปลาสลิด อืมอืม อืมอืม กินข้าวแข่งกันแล้ว เนื้อปลานะกินเข้าไปด้วยเนี่ยอืม แหวกไปแหวกมาไม่กินเนื้อปลามั้งนะ
อ๋อ
อืม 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 กินเนื้อปลาสร้อย อืม อืมอืม กินตักปลากินด้วยนะเนี่ย อืมผัดมะระนิ่มๆอร่อย อืม อืม อืมอืม อืม เขาไม่แจกอะไรนะฎีกา เทศมหาชาติเหรอ เราไม่มีเวลาไป ตั้งขันได้จะให้เขาไปอ่ะ อืม ผัดมะระใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นก็อร่อยดีทุกคน
เอาช้าง อืมยายชอบใจนะ
อืม
อยู่นั่นน่ะดีแล้ว อยู่ได้อะ
ตักกับข้าวเขี่ยจริงกลัวจะติดกับข้าวกินหน่อย อืม เคยเนาะ ต้องกินกับน้อยๆเมื่อก่อนนี้อะไรก็กินข้าวเยอะๆกินกับน้อยๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะดอกไม้เขาต้องกินกับข้าวเยอะๆด้วย
เรื่องจริง
อืม ไม่ใช่จะกินจะข้าวเปล่า กับข้าวนี่ตักไม่ค่อยจะติด ซดน้ำแกงส้ม ปลาสลิดทอดนั่นเออ
ไม่มาแต่ก็มืด
อืม
จะไปเก็บของ
ปลาล่วงเอาตัก อืม อืม ไข่หมดแล้ว
ยายชอบใจอะ
อืม อืม จะหมดแล้วค่ะนี่ อืมอีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียว